สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันเสาร์ที่ 27 มกราคม 2567 มานำเสนอครับ เรื่องน่าเศร้าของพี่ศรี ถ้าผมเป็นพิธาก็ต้องร้อง ฟ้าส่งให้ข้ามาเกิด ไฉนส่งให้พี่ศรีมาเกิดด้วยเล่า ก็แหม อุตส่าห์ประดิษฐ์คำเปิดหัวในสภาวันแรกเสียดิบดี ผมกลับมาแล้วครับ กะว่าเปรี้ยงได้ฟาดกระบาลสื่อทุกช่องทุกฉบับแง่แง่ แต่ที่ไหนได้ เจอข่าวพี่ศรีจากนักร้อง ผันตัวเป็นนักตบสามัญชนเต็มขั้นเท่านั้นแหละ นายกว่าวชิดซ้ายไปเลย เพราะข่าวพี่ศรีดังกลบทั่วทั้งจักรวาลข่าว สิ่งที่ผมอยากฟังมากที่สุดตอนนี้ ไม่ได้อยากรู้ว่าพิธาพูดอะไร เพราะหาอ่านจากเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรเอาได้ แต่ที่อยากรู้อยากฟัง เพราะหาจากที่ไหนไม่ได้ คืออยากฟังจากปากพี่ศรีสุวรรณจรรยา ว่าจะแก้ตัวแก้โจทย์อย่างไร กรณีถูกเจ้าหน้าที่ปปท.และปปช.ซ้อนแผนรวบตัวพร้อมเงินของกลาง 500,000 จากข่มขู่ตบทรัพย์อธิบดีกรมการข้าวเมื่อวาน 26 มกราคม 67 เห็นว่าร่วมขบวนการกัน 3 คน นอกจากพี่ศรีแล้วก็มีนายเจ๋งดอกจิกจากแกนนำนปช.เสื้อแดงมารวมไทยสร้างชาติ กับอดีตผู้สมัครสสพรรครวมไทยสร้างชาติอีกคน นางสาวพิมณัฐฐาจิระพุทธิภาค นี่ก็จากพรรคเพื่อชาติ สำหรับนายเจ๋งและนางสาวพิมณัฐฐารองนายกและรัฐมนตรีพลังงานพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค โทรแจ้งตำรวจให้มาจับตัวไปเลย เนี่ย ข่าวทางด้านเจ้าหน้าที่ที่ไปจับก็รู้แล้ว จึงอยากรู้จากปากของพี่ศรีนักร้องอีกด้านว่า เรื่องนี้พี่ศรีจะร้องเพลงอะไร แต่ที่ต้องชื่นชมและยกย่องเป็นข้าราชการตัวอย่างคือ นายณัฐกิจของทิพย์อธิบดีกรมการข้าว เพราะท่านซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่เป็นข้าราชการมีเกียรติมีศักดิ์ศรีจึงพร้อมกำจัดคนไม่ดีให้กับแผ่นดิน การกระชากหน้ากากคนดีเผยโฉมให้เห็นใบหน้าแท้จริงของพี่ศรีจึงเกิดขึ้น ท่านถูกแก๊งนักร้องนี้ไปแบล็กเมย์ทำนองว่า พวกเขามีข้อมูลว่าอธิบดีส่อทุจริต ในโครงการสนับสนุนลดต้นทุนการผลิตการปลูกข้าว และโครงการปรับปรุงการผลิตสำหรับผู้ปลูกข้าว จ่าย3 ล้านซะ แล้วพวกเขาจะไม่แฉประมาณนั้น อธิบดีมั่นใจในสัตย์สุจริตของตัวเอง แต่ถ้าปล่อยไปอาจถูกพวกนี้พูดจาใส่ร้ายให้เสียหาย จึงซ้อนแผน จาก 3 ล้านตกลงกันที่ 1.5 ล้าน อธิบดีจ่ายให้ก่อน 140,000 ตอนส่งมอบเงิน อธิบดีแอบถ่ายคลิปวิดีโอไว้เป็นหลักฐาน จากนั้นก็นำคลิปวิดีโอไปมอบให้พนักงานสอบสวนบก.ปปป.จึงสู่การวางแผนจับชนิดคาหนังคาเขาเมื่อวาน โดยนัดหมายกับพี่ศรีจะส่งมอบเงินอีก 500,000 ผมอ่านจากข่าวเขารายงานไว้ประมาณนี้ เป็นบ้านเลขที่ 51/119 ถึง 121 หมู่ 9 ตั้งอยู่ภายในหมู่บ้านพฤกษา 17 ตำบลลาดสวาย อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี เป็นบ้านของนายศรีสุวรรณจันยา หลังจากตัวแทนนำเงิน 500,000 ส่งมอบให้เมียนายศรีสุวรรณ เจ้าหน้าที่ซุ่มดูอยู่เห็นหยิบซองเงินเข้าไปในบ้าน พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง พลตำรวจตรีประสงค์เฉลิมพันธ์ ผู้บังคับการปปป.และพันตำรวจโทสิริพงศ์ศรีตุลา ผู้อำนวยการปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ 2 ก็นำกำลังเจ้าหน้าที่ปปป.ปปท.และปปช.เข้าตรวจค้นจับกุมทันที ประสาทสัมผัสพี่ศรีก็ไหวนะ เอ๊ะ ท่าไม่ดีแฮะ จากนักร้องเป็นนักวิ่ง เพ่นพรวดวิ่งเอาซองเงินไปโยนทิ้งข้างบ้าน เจ้าหน้าที่ก็วิ่งผลัด4 คูณ 100 เมตรไล่กวดติดๆไปยึดเป็นหลักฐานไว้ได้ ก่อนมีหมามาคาบไปแดก ส่วนภรรเมียพี่ศรีเจ้าหน้าที่เชิญไปจิบน้ำชายามบ่าย จะมีความผิดไม่ผิดร่วมด้วยขนาดไหนนั้นป่านนี้รู้แล้วแต่ผมยังไม่รู้ นายเจ๋งดอกจิกถูกจับในข้อหาฐานเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับผลประโยชน์และเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ นางสาวพิมณัฐฐาข้อหาข่มขู่เรียกเงินเจ้าหน้าที่รัฐแลกกับการไม่ร้องเรียนหรือกลั่นแกล้งให้ถูกตรวจสอบทั้งสองคน อยู่ในขบวนการเสื้อแดงมาก่อนที่จะมาอยู่รวมไทยสร้างชาติ นายเจ๋งนั้นติดคุกติดคดี 112 มาแล้ว มาเป็นข้าราชการการเมืองรัฐมนตรีพีรพันธ์แต่งตั้งให้เป็นหนึ่งในคณะทำงานเขตราชการที่ 11 อุทาหรณ์จากเรื่องนี้ก็คือ เบื้องหลังของความงดงามคือซามที่ซ่อนเร้น และนี่แค่สินค้าตัวอย่าง ก่อนสงกรานต์ จะมีสินค้าตัวใหญ่ถูกถลกหนังให้เห็นเนื้อในชนิดพี่ศรีไม่เหงาก็แล้วกัน เรื่องนี้คนภายนอกอาจตกใจร้องจริงหรือกลั่นแกล้งพี่ศรีเขาหรือเปล่าเนี่ย แต่คนในวงการเขาร่ำลือ พี่ศรีคือฉลามน้ำลึก เมื่อปลายเดือนธันวาไปบวช 15 วัน เพิ่งสึกหาลาเพศมาไม่กี่วันนี้เอง บวชผมก็ยังนึกอนุโมทนา แต่สึกออกมาผมยังไม่ทันงอกเห็นข่าวเฉา พี่ศรีตบทรัพย์อธิบดีกรมการข้าว อมิตพุทธ จะจริงไม่จริงเป็นเรื่องสุทธิอสุทธิปัจจตัง บริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์เป็นของเฉพาะตัว รู้ได้ตัวเองจริงไหมพี่ศรี อาชีพนักร้องพี่ศรีจบแค่นี้ เว้นแต่หาหลักฐานมาหักล้างข้อกล่าวหาและเงินของกลางที่คาหนังคาเขาได้ชนิดมีน้ำหนักน่าเชื่อ ส่วนจะไปยึดอาชีพนักตบหรืออะไรต่อไปนั้น ใครจะรู้ดีเท่าตัวพี่ศรีเองล่ะ คิดดูก็แปลกนะ พี่ศรีเป็นคนพิษณุโลก เรียนด้านเกษตรจบจากวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา วิทยาเขตเกษตรพิษณุโลก ปริญญาตรีจากคณะผลิตกรรมการเกษตร มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ปริญญาโทรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง ส่วนอธิบดีณัฐกิจก็เรียนด้านเกษตร แถมจบสถาบันเดียวกัน คือสถาบันเทคโนโลยีการเกษตรแม่โจ้ที่เป็นมหาวิทยาลัยแม่โจ้ปัจจุบัน จะว่าไปก็คนสถาบันเดียวกัน อีกคนซื่อตรง ส่วนอีกคนคดงอ และมาตบคนสถาบันเดียวกันเอง อธิบดีณัฐกิจเป็นตามสุภาษิตแต้จิ๋วที่ว่า จิงกิมปุผาห้วยเหลียงจิงลีปุกผาชำหั่ง ทองแท้ไม่แพ้ไฟ ส่วนพี่ศรีเป็นไปตามสุภาษิตขมุ เหลืองเหลืองกลางทุ่งใช่ว่าทอง อาจเป็นของคนท้องเสียก็เป็นได้ สรุปนัดนี้พี่ศรีดับรัศมีพ่อของส้มสนิท วันเสาร์ที่ปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบเพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ